สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Chotika Channel ค่ะ วันนี้นะคะน้องฟ้าก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมนะคะ วัดไทยที่ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะคะ ทุกท่านค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงตามไปดูเลยค่ะ ตามตำนานก็เล่าขานกันว่า ในคืนหนึ่งเจ้าอาวาสวัดไทยได้นิมิตเห็นหญิงชายร่างกายสีดำมานิมนต์ให้ท่านสร้างสัญลักษณ์ประจำเมืองบาดาลหรือเมืองพญานาคไว้ที่เมืองมนุษย์ณบริเวณวัดไทยค่ะ ท่านเจ้าอาวาสจึงได้ดำริสร้างสิ่งแทนโลกบาดาลคือ 1. ราชาแห่งพญานาคเฝ้าที่หน้าทางเข้าถ้ำสูง 19 เมตร 2. สร้างเป็นนาคบาท คือลักษณะแบบงูกินหาง หมายถึงสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง 3. เสาหลักเมืองบาดาลเป็นรูปร่างสามเหลี่ยมอันศักดิ์สิทธิ์ 4. ประตูทางเข้าเมืองบาดาล ทางเข้าจะเชื่อมเข้าลำตัวพญานาค ซึ่งจะลอดเข้าตรงส่วนท้องพญานาค และจะมุดออกทางส่วนหางของพญานาคค่ะ และข้อที่ 5 ว่ากันว่า อุโมงค์เข้าถ้ำจำลอง 7 ห้องของเมืองบาดาล คือเมื่อผู้ใดได้ลอดถ้ำแล้ว จะประสบความสำเร็จในสิ่ง อันพึงปรารถนาทุกประการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในถ้ำกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
นี่คือไทยเมืองบาดาล ของแท้ นี่นะ กราบนคราช แม่อันนี้เพิ่นว่า
กันมาเสอ มาเออ ความคิด ตังในจิต มาขอ ตังในจิต มาขอ น้องเทพนาคาองค์ช่วยนำส่งให้ บอกให้พวกเขาไว้ สร้างบุญญา พวก สร้างบุญญา พวก มันบ่ไปฮอดทองเขาคุณเป็นบ่พัง ทรัพย์สินนี้คนบ่มีคนลักบ่มีโจรขโมยลอยญาติเอาไปได้ บุญเฮาทำไว้บ่มีมือสูญเปล่าติดตามโตเฮานั้นทุกภพชาติไป ที่ซอยหนึ่งให้อุ้มซอยลอยล่องคือจังเฮือล่องดาวลอยหาวแม่นาที บทท้ายนี้ขอให้เงินคำตอมความรวยเข้ามาใส่ความสุขไหลหลังตุ้มเจริญเข้าอยู่บ่ถอย ให้ใหญ่น้อยให้หนีห่างทางจรมีแต่คนแนวดีให้ห่างมีมาตุ้ม มรสุมกันอันตรพานไปนิดนี้ความสุขีมาสู่เจ้าให้ไหลเข้าเป็นตอนคำอายุโทมากำวันเอาโนมาตุ้มพอสุขังงอมาสู่บ้านพลังนั้นมาสู่พี่ ขอให้สุขยิ่งคือแก้วมิ่งพรสวรรค์ดลบันดาลให้สองทางให้งามมีเงินล้านให้เจ้าได้มาล้นมีคนมักแกนบารมีแก่นแน่นแสนล้านทานั้น เด้อพี่น้องเด้อ สะสมเรื่อยๆ
ค่ะเราก็ได้ชมบรรยากาศความงดงามภายในถ้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ ซึ่ง คนก็ไม่เยอะนะคะ ทุกคนเพราะเราก็มาประมาณ2 ทุ่มนะคะ เขากำลังจะปิดกันนะคะ คนก็ไม่เยอะร้านอาหารก็ไม่ค่อยมีบรรยากาศเย็นดีวิวสวยนะคะ เห็นเขาบอกว่า ตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้เป็นจุดที่บั้งไฟพญานาคขึ้นเยอะที่สุดเหมือนกันนะคะ ทุกคนคะ คุณเชื่อเรื่องพญานาคไหมนะคะ ไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะทุกคนค่ะ มีวาสนาจังได้มาพอกันเนาะพี่น้อง ไกลปันใดก็ได้มาหากันได้มาพอกันนะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Chotika Channel ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่
สูงใหญ่มากเลยเนาะ
มาพ้นวิสัย
ะ
แม่นี่พ้นวิสัยเจ้าบ่เคยมา
นิสัยเนาะ บ่เคยเร็ว
คักดีแท้ ตัวเล็ก สามยัง33สิ
47.
17 เดือน